กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดประวัติความเป็นมาของเงินตราในประเทศไทย ก่อนที่เราจะมีธนบัตรและเหรียญมาใช้ในระบบเงินตราในปัจจุบัน ไทยเราได้ใช้หอยเบี้ย ประกับ คือดินเผาที่มีตราประทับ เงินพดด้วง และปี้จากบ่อนการพนัน มาใช้ในการแลกเปลี่ยนมาก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ในสมัยกรุงสุโขทัยที่มีการค้าขายกว้างขวางกับอาณาจักรลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ทางด้านเหนือยังไปถึงล้านช้าง ยูนนาน และน่านเจ้า ส่วนทางทะเลไปถึงจีน อินเดีย เปอร์เซีย และอาหรับ โดยผลิตเงินตราขึ้นมาใช้ในระบบเศรษฐกิจ คือเงินพดด้วง และใช้หอยเบี้ยเป็นเงินปลีกสำหรับซื้อขายสินค้าราคาต่ำ เงินพดด้วงทำมาจากแท่งเงินทุบปลาย ให้งอเข้าหากัน แล้วตอกตราประทับประจำแผ่นดิน เนื่องจากมีรูปร่างกลมคล้ายด้วง จึงเรียกกันว่าเงินพดด้วง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนเงินตราสกุลใดในโลก ซึ่งใช้กันในย่านนี้มาก่อนกรุงสุโขทัยแล้ว และใช้ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี จนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เงินพดด้วงในสมัยกรุงสุโขทัยมีตราประทับอยู่อย่างน้อย2ดวง เป็นรูปสัตว์ชั้นสูง เช่นวัวควาย กระต่าย หอยสัง และราชสีห์เป็นต้น เงินพดด้วงในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีลักษณะคล้ายของกรุงสุโขทัย แต่ตรงปลายงอจอดกัน ไม่แหลมเหมือนของกรุงสุโขทัย ตราที่ประทับส่วนใหญ่จะเป็นตราจักรและตราประจำราชการ เช่นครุฑ ช้าง ราชวัตร พุ่มข้าวบินเป็นต้น ในกรุงธนบุรียังคงใช้เงินพดด้วงของกรุงศรีอยุธยา และผลิตขึ้นใช้เอง2ชนิด คือประทับตราตรีศูลและตราทวีวุฒิ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ยังคงใช้เงินพดด้วงต่อมา โดยประทับตราจักร ซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดิน พร้อมกับตราประจำรัชกาล คือรัชกาลที่1 เป็นบัวอุณาโลม รัชกาลที่2 เป็นตราครุฑ รัชกาลที่3 เป็นตราปราสาท รัชกาลที่4 เป็นตรามงกุฎ รัชกาลที่ 5 เป็นตราพระเกี้ยว ในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อมีการเปิดประเทศด้วยสนธิสัญญาเบาริง ทำให้การค้าขายขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อค้าต่างประเทศได้นำเงินเหรียญของตนมาแลกเงินพดด้วงกับรัฐบาล เพื่อเอาไปซื้อสินค้าจากประชาชน จนเงินพดด้วง ซึ่งต้องผลิตด้วยมือไม่พอใช้ เกิดความไม่สะดวกในการค้าขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระราชดำริที่จะทำเงินเหรียญขึ้นมา ใช้แทนเงินพดด้วง ในปีพุทธศักราช 2400 โปรดเกล้าให้คณะทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักอังกฤษ สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียได้จัดทำเครื่องทำเหรียญขนาดเล็กเข้ามาถวายเป็นราชบรรณาการ จึงโปรดเกล้าให้ทำเหรียญกระสาบจากเครื่องนี้ขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกว่าเหรียญเงินบรรณาการ ขณะเดียวกัน คณะทูตก็ได้สั่งซื้อเครื่องจักรทำเหรียญเงิน จากบริษัทในอังกฤษเข้ามาในปลายปี 2401 จึงโปรดให้ตั้งโรงงานผลิตเหรียญกระสาบขึ้น ที่หน้าพระคลังมหาสมบัติ ในพระบรมมหาราชวัง พระราชทานนามว่าโรงกระสาบสิทธิการ จึงถือว่ามีการใช้เงินเหรียญแบบสากลขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ไม่มีการประกาศเลิกใช้เงินพดด้วง เพียงแต่ไม่ทำเพิ่มขึ้นอีก เหรียญกระสาบที่ผลิตเป็นครั้งแรกนี้ เป็นเหรียญตามหามงกุฎและช้างในวงจักร มี 5 ชนิดราคา คือบาท กึ่งบาท สลึง เฟือง และกึ่งเฟือง ประกาศใช้เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2403 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินครั้งสำคัญ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริว่า มาตราการเงินของไทยที่ใช้อยู่ในขณะนั้นคือ ช่าง ตำลึง บาท สลึง เฟือง เป็นระบบที่ยากต่อการคำนวณ และจัดทำบัญชี จึงโปรดเกล้าให้ปรับปรุงใหม่เป็น บาท และสตางค์ คือ 1 บาทมี100 สตางค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2441 เป็นต้นมา นอกจากนี้ยังโปรดเกล้าให้นำพระบรมรูปของพระองค์ และตราแผ่นดิน ประทับลงบนเหรียญ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการนำพระบรมรูปของกษัตริย์ ประทับลงบนเหรียญกษาปณ์ไทย ทรงสั่งเครื่องจักรผลิตเหรียญแบบที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำเข้ามา เพื่อผลิตให้พอกับความต้องการ และสร้างโรงกษาปณ์ใหม่เป็นตึกใหญ่ OR สถาปัตยกรรมตะวันตก ปัจจุบันก็คือตึกพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากมีการพิมพ์ธนบัตรขึ้นใช้แล้ว จึงโปรดเกล้าให้ประกาศเลิกใช้เงินพดด้วง ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2447 เป็นต้นมา ในสมัยรัชกาลที่ 6 ในช่วงต้นรัชกาลยังคงใช้เหรียญที่ผลิตในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2456 จึงได้โปรดเกล้าผลิตเหรียญ1 บาท ประจำรัชกาลเป็นเหรียญตราพระบรมรูปและไอรพจน์ในรัชกาลที่ 7 ไม่มีการผลิตเหรียญออกมาใช้มากนัก เนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำ เหรียญประจำรัชกาลที่ออกใช้เป็นเหรียญชนิด 50 และ 25 สตางค์ตราพระบรมรูปและช้างทรงเครื่อง สมัยรัชกาลที่ 8 เหรียญประจำตรารัชกาลเป็นเหรียญตราพระบรมรูปและครุฑผ้าชนิด 50 25 10 5 และ 1 สตางค์ รัชกาลที่ 9 เหรียญกระสาบที่ใช้หมุนเวียนในรัชกาลนี้มี 8 ชนิดราคาคือ 1 10 25 50 สตางค์และ 1 5 และ 10 บาท นอกจากนี้ยังมีการจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่วนธนบัตรหรือเงินกระดาษนั้น เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งเงินพดด้วงไม่พอใช้ จึงมีคนทำปลอมขึ้นมามาก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจึงโปรดให้ทำเงินกระดาษขึ้น ประทับตาพระราชสัญลักษณ์ ประจำราชวงศ์จักรี รูปพระแสงจักรและพระราชลัญจกรประจำพระองค์ รูปพระมหาพิชัยมงกุฎเรียกว่าไม้ แต่ปรากฏว่าเป็นของใหม่ที่ราษฎรยังไม่รู้จัก จึงไม่มีการใช้อย่างแพร่หลายตามพระราชประสงค์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดปัญหาเหรียญกษาปณ์ราคาต่ำที่ทำจากดีบุกและทองแดงขาดตลาด มีคนนำปี้ที่ใช้แทนเงินในบ่อนการพนันมาใช้แทนเงินตรา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้ทำเงินกระดาษชนิดราคาต่ำมาใช้ เรียกว่าอัดกระดาษใช้แทนเงินที่ขาดแคลน แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกับไม้ ต่อมาธนาคารต่างประเทศที่มาเปิดสาขาในประเทศไทย 3 ธนาคาร ได้ขออนุญาตนำธนบัตรออกมาใช้แทนเงิน เพื่อให้ทันต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจ มีลักษณะเป็นตั๋วสัญญา ใช้ระหว่างธนาคารกับลูกค้า แม้จะใช้อยู่ในวงแคบ แต่ก็ทำให้คนไทยชินกับการใช้กระดาษแทนเงินได้มากขึ้น และติดปากจนเรียกธนบัตรของรัฐบาลที่ออกมาใช้ภายหลังว่าแบงค์ไปด้วย รัฐบาลได้พิจารณาเห็นว่าบัตรที่ธนาคารออกมานี้ มีลักษณะเป็นเงินตราที่รัฐบาลน่าจะทำเสียเอง ในปี 2433 จึงสั่งให้บริษัทที่เยอรมันพิมพ์มา 8 ชนิดราคา เรียกว่าเงินกระดาษหลวง แต่เมื่อมาถึงกรุงเทพในปี 2435 เนื่องจากความไม่พร้อมในการบริหารของรัฐบาล จึงไม่ได้นำเงินกระดาษหลวงออกมาใช้ กระทั่งปี 2445 จึงมีการตราพระราชบัญญัติ ธนบัตรสยาม รศ. 121 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน อีกทั้งยังจัดตั้งกรมธนบัตร สังกัดกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทำหน้าที่ออกธนบัตร เปิดให้ประชาชนนำเงินตราโลหะ มาแลกเป็นธนบัตร จึงทำให้ธนบัตรมีบทบาทในระบบเงินตราของประเทศตั้งแต่นั้นมา ปัจจุบัน การออกธนบัตรเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งมีโรงพิมพ์อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 7 นครปฐม เปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2550 ส่วนการผลิตเหรียญกษาปณ์เป็นหน้าที่ของกองกษาปณ์กรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง มีโรงงานอยู่ที่ถนนพหลโยธินรังสิต จังหวัดปทุมธานี เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2530 และนี่ก็เป็นตำนานการเงินของไทย ตั้งแต่ใช้หอยเบี้ย เงินพดด้วง จนถึงธนบัตร และเหรียญในปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ